สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NOTBOONCHU ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับรายการ ติ๊ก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 ตอกนะครับผม เป็นรายการที่เกี่ยวกับ TikTok Reaction คลิป TikTok ต่างๆนะครับผม เพื่อให้เพื่อนๆมาดูกันและวิเคราะห์กันว่าสนุกหรือน่าสนใจแค่ไหนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง NOTBOONCHU ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาดูคลิปวิดีโอแรกกัน ไป ปิดเสียงก่อน โดนลิขสิทธิ์ โทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์ ใช่ เรามาดูคลิปต่อไปกันเลย โอ้ น่ากลัวนะไอเวน สมควร เจ็บฟรีดิไอเวน นี่แน่ เจ็บไหมล่ะมึง เราไปดูคลิปต่อไปกันเลยครับผม อดแดกไงครับ โอ้โหคำคมบาดใจ ไปกันต่อ โอ้ยแมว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 ไม่ดูดีกว่า ติดตา คลิปต่อไปครับ จะขาวไปไหนนะ ขาวเกิน แบ่งมาสัก 30% ได้ไหม ความขาวเนี่ย ผมดำไปหมด ไปกันต่อครับ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ มีกระดาษทิชชู่ไหมกำเดาจะไหล เฮ้ย กลัวพี่สัตว์ด้วย อย่าลืมไปติดตามกัน ไปชมกันต่อ โอ้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ จะอ้วนไปไหน น่าจะตัวใหญ่มากโอ้โหขอได้ไหมนะ โอ้ยตัวใหญ่จังเลย โอ้ย เอ็นดูเอ็นดู ตัวใหญ่มากแล้วดูเดิน มีโยก ตัวใหญ่จัง ไปกันต่อครับ น้องน่ารักจัง อยากมีที่บ้านสัก 2-3 ตัว ดูฉลาดด้วยนะเนี่ย สะอาดด้วย โอ้ย อยากมีที่บ้านสัก 2-3 ตัว โอ้ยน่ารัก น่าเอ็นดู เรามาดูคลิปสุดท้ายกันไปเลยครับผม น่าเป็นไง เป็นไง เนี่ยเข้าได้แล้ว น่าป้องได้ จำไว้อย่าเก่งกับเมีย หนึ่งปลึกเจ็บไหมล่ะ โอเคครับก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ ติ๊ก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 ตอก EP ที่ 4 นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel NOTBOONCHU ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์คลิปของผมด้วยนะครับผมว่าสนุกชอบ กันหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย